สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เสียดายโอกาส เพื่อไทยย้อนอดีตทักษิณปูทาง SME สุราชุมชน เปิดเสรีสุรา เฟซบุ๊กแฟนเพจของพรรคเพื่อไทย เผยแพร่บทความเนื้อหาดังนี้ คุณคิดว่าจะมีประชาชนที่ไหนยอมเข้าคิวเสียภาษีล่วงหน้า ง่ายนิดเดียว เอาเหล้าต้มใต้ดินมาต้มบนดิน แล้วประชาชนจะเข้าคิวเพื่อซื้อแสตมป์สรรพสามิตมาปิดปากขวดเหล้าเพื่อขาย คุณเข้าใจความยิ่งใหญ่นี้ไหม พันศักดิ์ วิญญรัตน์ ตำนานหูกระต่าย กล่าวในรายการเสือตัวที่ห้าสบายดีไหม ตอนแรก พอดแคสต์ของพรรคเพื่อไทย สุรา รัฐ และประชาชน สามปัจจัยที่สัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นและยาวนาน ในเมื่อประชาชนต้องการสุรา การควบคุมของรัฐจึงต้องเกิดขึ้น รัฐไทยมีนโยบายเกี่ยวกับภาษีเหล้ามานมนานกาเล เรียกได้ว่ารู้จักนำความรื่นรมของมนุษย์มาหาประโยชน์ได้อย่างน่าสนใจ แต่ใช่ว่าจะราบรื่นไปเสียหมด หลักฐานการเก็บภาษีเหล้าที่ชัดเจนปรากฏขึ้นตั้งแต่สมัยของพระนารายณ์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โดยเก็บเป็นเตา เตาละสองบาทต่อปี หลังจากนั้นก็พัฒนาตามยุคตามสมัยหลายรูปแบบทั้งการห้ามผลิต ห้ามขายสุรา เพื่อให้เกิดการประมูลในรัชกาลที่สอง การผลิตและขายสุราโดยรัฐในยุคถัดมา แต่สิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญของปัญหาอุตสาหกรรมสุรา คือพรบสุรา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แม้จะถูกปรับเปลี่ยนหลายครั้ง แต่สาระสำคัญยังคงเดิม คือการส่งเสริมการผูกขาด การผลิตและจำหน่ายสุราแก่ผู้ผลิตรายใหญ่เท่านั้นแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลทักษิณชินวัตรได้มีนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน หนึ่งในนั้นคือการส่งเสริมให้มีการผลิตสุราแช่ชนิด สุราผลไม้ สุราแช่พื้นเมือง และสุรากลั่น ซึ่งล้วนแต่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยที่มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ โดยมีข้อกำหนดว่าสุรากลั่นชุมชนต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ระหว่าง สิบห้า ดีกรีถึง สี่สิบ ดีกรี ส่วนสุราแช่ต้องไม่เกิน สิบห้า ดีกรีถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตรายย่อยสามารถผลิตและจำหน่ายสุราพื้นเมือง ส่งผลให้มีโรงงานสุราเกิดขึ้นจำนวนมากในชุมชนต่างๆ ตามมาด้วย ผลิตภัณฑ์สุราทั้งสุราแช่ สุราหมัก ไวน์และอื่นๆ ติดป้าย ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตออกมาวางขายกันอย่างครึกครื้น จนอาจเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มีนโยบายสุราเสรี ณ วันนั้น รัฐบาลไทยรักไทยได้จัดงานมหกรรมสุราไทย ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ หกถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดการบริโภคสุราไทย รวบรวมองค์ความรู้และพัฒนาการผลิตสุราแช่ให้มีมาตรฐาน รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้สุราไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยมีการออกร้านรวบรวมสุราไทยไว้หลายประเภท ทั้งไวน์ผลไม้ไทย เหล้าอุ เหล้ากลั่น และยังมีการประกวดบรรจุภัณฑ์สุราอีกด้วย นโยบายการเปิดเสรีสุรานี้เกิดจากการกดดันของเกษตรกรในภาคเหนือและอีสานให้รัฐบาลออกกฎหมายเพื่อรับรองการผลิตสุราพื้นบ้านหรือสุราเถื่อนให้ถูกกฎหมาย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรทั้งข้าวผลไม้ท้องถิ่น มะม่วง ลำไย มังคุด ลิ้นจี่ สับปะรดให้มีมูลค่าสูงขึ้นพร้อมไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาตกต่ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเน้นการสร้างผู้ประกอบการรายย่อย สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจจากฐานราก รวมไปถึงลดการขาดดุลทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ลดสุรานำเข้าเพื่อสนับสนุนให้คนไทย นิยมของไทย ดื่มของไทยกันมากขึ้นนอกจากนโยบายด้านการประชาสัมพันธ์ยังดำเนินการด้านกฎหมาย ทั้งประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องวิธีการบริหารงานสุรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฉบับที่ สี่ และประกาศกรมสรรพสามิต เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการอนุญาตให้ทำสุรากลั่นชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหกทำให้มีการผ่อนปรนกฎระเบียบต่างๆในการขอใบอนุญาต การผลิตและการจำหน่ายสุรา โดยผู้ขออนุญาตต้องเป็นสหกรณ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน องค์กรเกษตรกร นิติบุคคล และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งทำให้การเริ่มธุรกิจผลิตสุราไทยเป็นเรื่องง่าย เข้าถึงประชาชนทุกคน มีการประเมินว่าหากนโยบายสุราหมักแช่เสรีนี้ไม่ถูกขัดขวาง อุตสาหกรรมการผลิตสุราอาจได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างผู้ประกอบการรายย่อยให้แข็งแรง ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมสุราเคียงข้างญี่ปุ่น เพราะมีพื้นฐานจากการเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีผลผลิตทางการเกษตรหลากหลาย ทั้งผลไม้นานาชนิด มีวัตถุดิบน้ำตาลหลากหลาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบในการผลิตสุราที่ดีแทบทั้งสิ้น ทั้งนี้ยังไม่รวมภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยในการผลิตสุรา หากอุตสาหกรรมสุราได้รับการสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรม การขยายไปสู่อุตสาหกรรมสุราอื่นๆ เช่นเบียร์ แม้ไม่ใช่ภูมิปัญญาดั้งเดิม ก็ไม่ใช่เรื่องยาก หากถึงจุดนั้น ประเทศไทยคงไม่ต้องประสบปัญหาราคาผลไม้ตกต่ำ เช่นทุกวันนี้ แต่หลังจากการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร ร้อยสี่สิบเก้า นโยบายสุราเสรีหนึ่งขาของนโยบายการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนต้องสะดุดลงเมื่อรัฐบาลหลายสมัยหลังจากนั้นไม่ได้ให้การสนับสนุนสุราไทย เริ่มจากการออกกฎหมายกีดกันในเรื่องของมาตรฐานการผลิต ความปลอดภัยของผู้บริโภค ความปลอดภัยของชุมชนในกรณีน้ำเสีย รวมไปถึงเงื่อนไขที่ยากลำบากในการเริ่มธุรกิจสุรา อ้างเรื่องมาตรฐาน แต่ไม่ช่วยเหลือและพัฒนาราวกับต้องการทำลายสุราเสรี และทำให้เกิดการผูกขาดตลาด เพราะมีเพียงทุนใหญ่เท่านั้นที่จะสามารถดำเนินกิจการภายใต้กฎเกณฑ์ยุบยับปัจจุบันจึงเหลือผู้ผลิตสุราชุมชนน้อยมาก ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่ากรมสรรพสามิตจัดเก็บภาษีสุราทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แบ่งเป็นสุราและสุราประเภทเบียร์ในปริมาณเท่าๆกัน แต่เป็นภาษีจากสุราชุมชนเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้น คิดเป็น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของภาษีสุราที่เก็บได้นั่นหมายความว่าตลาดที่ใหญ่มหาศาลของการบริโภคสุราไทยในปัจจุบันนั้นอยู่ภายใต้อำนาจของนายทุนเพียงไม่กี่กลุ่มและรัฐบาลหลายชุดที่ผ่านมาไม่ได้สนับสนุนความสามารถของธุรกิจสุราไทยรายย่อยให้เติบโตได้เลยแม้แต่น้อย ท้ายที่สุดนโยบายสุราเสรีของรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่ได้เริ่มไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วถูกทำให้สลายหายไปแทบไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่แต่ความฝันของประชาชนในการมีสุราเสรียังคงมีอยู่ในปัจจุบันซึ่งในวันหนึ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยได้รับชัยชนะมันจะเกิดขึ้นจริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ